กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยครับนี่ในเกม Ark Survival Pokemon Evolved นะครับผม ถือว่าเป็นซีซั่นสองแล้วกันเพราะเราเริ่มต้นใหม่ในดินแดนที่ น่าจะเร้าใจขึ้นกว่าเดิม โอ้โห บอกเลยว่าเจอโปเกมอนใหม่เพียบ แต่ว่าดินแดนนี้โคตรอันตราย เกิดมาไม่ถึงสองวิเลยตายแล้วกูโดน hunter kill แม่งอยู่บนหัวเลย <laughs> ตอนนี้เราก็เกิดใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วรีบวิ่งมา ตอนนี้เราหาตัดไม้ทำทุกอย่างก่อนรีบสร้างบอลมาจับโปเกมอน บอกเลยว่าเราหาจับตัวเจ๋งๆเลย เนี่ยในศพผมยังอยู่เฮ้ยกระต่ายโคตรเท่เลยว่ะเดี๋ยวจับหาจับกระต่ายดีไหม เออ เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าเวลมันเท่าไหร่ไหนดูหน่อยดิเวลเท่าไหร่วะ โห เวลอย่างเยอะเอาไว้ก่อนแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวเรารีบฟาร์มแล้วรีบรีบทำของก่อนเลย เฮ้ยโอ้โหเสือ พลาดแล้วไอ้เสือไปเจอ sleeper มันตบร่วงเลยนะ <laughs> จากคลิปเก่านี่มันตบเราสลบเลยนะมันตบโคตรแรงเวลสองตบร่วงเลย โหดจัด โอเคขาดหินกับไฟเบอร์เราจะได้ที่ล็อกขาเดี๋ยวเราจะมาจับพาราซอนเอามาช่วยขนของ เพราะเดี๋ยวอนาคตของมันหนักแน่นอน โอเค ไฟเบอร์ ยังไงพุ่มนั้นเอาได้โอเค พุ่มเยอะแยะแถวเนี้ย ฟาร์มได้เป็นล้านอ่ะเก็บเผื่อเบอร์รี่ดำด้วยเพราะเดี๋ยวต้องใช้เบอร์รี่ดำเยอะ เดี๋ยวเราทำยาสลบมาจับโปเกมอนกัน มาดูว่าโปเกมอนตัวไหนเป็นผู้โชคดีจะมาจะได้มาเป็นคู่หูตัวแรกของเรา ตัวนี้เลยแล้วกัน เรายี่สิบ โอเค ล็อกเลย บ้าพอให้ หวดช็อตนี้หวดไปให้เร็วที่สุดเท่าที่ทำได้หวดเข้าไปหวดเข้าไปหวดเข้าไปช็อตนี้ยังไงหลับไหมอืมอืมอืมเวลมันน้อยอ่ะมันน่าจะหลับง่ายตัวนี้ หวดเข้าไปตายไหมอืมอืมหลับหลับหลับกูจะหลับแล้วเมื่อไรมึงจะหลับ <laughs> อืออือหลับดิ อืออือ โอเคเคมเลย ไป แป๊บเดียว เอาไปเลยเนี่ยอยากกินอะไรเลือกเลยเลือกเลย โอเคอันนี้เราก็รอรอตื่นน่าจะใช้เวลาไม่นาน ไว้อันนี้ทราบโปเกมอน เอาเนื้อก่อนแล้วกันเอาไว้ได้แล้วโอเค ตั้งเคมเดียวไว้โอเคจะได้ไม่เสียเวลามาก โอเคเดี๋ยวให้ให้มันหยุดตรงนี้ก่อนเฮ้ย เชียลิซาด้อน X ร่างร่างเมกา X นี่ว่ะ โคตรเท่ ยี่มีเสียงคำรามด้วยโคตรเท่เลยว่ะ เฮ้ยแล้วมาอยู่ในตรงนี้เนี่ยอันตรายไหมเนี่ย โห ดูทรงแล้วจะจับได้ไหมตัวนี้อยากได้ว่ะ ถ้าเป็นไปได้เดี๋ยวผมจะพยายามจับแล้วกัน โอเค ฟาร์มก่อนตอนนี้รีบฟาร์มก่อน ก่อนที่มันจะหนีไปที่อื่น ให้ไวเลย มีความคิดดีๆอยากลองอยากทดสอบ ขอขอสักป้าบแล้วกันเอาเฮ้ยโดนด้วยชิบหายแล้ว โดนด้วยไม่คิดว่าจะโดนแต่ลองก่อนว้าวโอ้โห โคตรแรง เชี่ย มาพ่นเป็นระเบิดด้วยโหดจัด โอเค ผมบอกเลยว่าเราต้องฟาร์มก่อน <laughs> แค่อยากลองเฉยๆว่าพลังมันโหดไหม
One hour later.
มา พร้อมแล้วช็อตนี้ เดี๋ยวคาร์บอนให้เสร็จก่อน จะลองจับเลยดูกันว่าจะจับยากขนาดไหนเจ้ามังกร ลิซาดอนเมกาเอ็ก เอ้ยต้องเรียกว่าเมก้าลิซาด้อน X ดิอะไรวะเนี่ย เอาเลยปะล่ะช็อตนี้ หาจุดโล่งๆก่อน บินสูงแต่ลองดู จะโดนเปล่าวะทำไมทำไมทำไม ลองเฮ้ยช็อตนี้แหละ มันนิ่งๆอยู่มันนิ่งๆอยู่ ปั๊บ เฮ้ยโดนด้วย <laughs> โคตรแม่นไปแล้วครับดีครับ หาจุดอื่นยิงเฮ้ยชิมันตามมาโคตรเร็วเฮ้ยเดี๋ยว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 จะเย็ดว้าวโอ้โห มันตามมาโคตรเร็ว แม่งเอ้ยกูศพก่อน ยิงได้ไปสองนัดเองเอาใหม่ จะไปไหนหึจะไปไหนแก้แค้นเกิดใหม่ยิงได้เรื่อยบอกเลยวันเนี้ยต้องจับได้ตัวเนี้ยกูขอเลยตัวแรก เฮ้ยมันจะพ่นไฟหลบไม่งั้นหลบแบบดิจิตอลมาดิมาหลบอีกโอ้โหยังไงสวยมากมาดิมาอุ้ยมาดิตีไม่โดนโอ้ยโอ้โหมันตีโดนแล้วโอ้โหโคตรเจ็บ มันเวลเท่าไหร่วะเนี่ยมองไม่ทันว้าวเวลหกสิบแม่งเอ้ยตีแรงชิบหาย มาไม่ยอมเฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งยิง ลองล็อกขาดูเดี๋ยวลองล็อกขาดูกันเฮ้ยล็อกได้เอาง่ายแล้วอย่างงี้ง่ายละ ง่ายละ หลับไหมหลับไหม เฮ้ย มันนิ่งเพราะมันโดนจับหรือว่ามันหลับแล้ววะเนี่ย มันหลับไปยังวะ เฮ้ยนี่เยอะแล้วเนี่ย อือ หลับไหม ยังไม่หลับมันยังไม่ขึ้นหลับ โอเคยิงต่อ ดูไม่ออกเนี่ยว่ามันมันจะหลับไม่หลับเนี่ย <laughs> ไม่หลับยังไม่หลับยิงต่อยิง ยังไม่หลับยังไม่หลับอีกเหรอเฮ้ยมันหนีมันใกล้หลับแล้วมันหนีอือ เฮ้ยไกลเกิน โอ้โห แม่งเอ้ยหลุดว่ะต้องไปค้าเพิ่ม แม่งเอ้ยอย่ารอมันเรื่อยๆเดี๋ยวมันกลับมา โอเค โอเคเราต้องไปหาค้าเพิ่มก่อน เดี๋ยวมันก็กลับมา ตอนนี้เดี๋ยวพอค่าสลบมันลงเดี๋ยวมันจะกลับมาเดี๋ยวเราต้องคราฟเยอะๆเลยแม่งไม่พอว่ะเดี๋ยวต้องอัพธนูเพิ่มด้วยแม่งเอ้ย ธนูมันยังไม่แรงพอโอเค คราฟเลยเอามาทั้งหมดเท่าที่มี แม่งเอ้ย เอ้ยเฮ้ยได้ไงโอเคมันยังอยู่ มันกลับมามันกลับมาจริงด้วย ลงมาลงมา ยิงนะไม่ลงยิงนะ มึง วิ่มันโค้งหลบโอ้โห เฮ้ยมันกำลังบินลงมันกำลังบินลง เออช็อตนี้แหละโอ้ยช็อตนี้แหละ มันอยู่ข้างบนโอเค วิ่งวิ่งวิ่ง โอกาสเดียวเท่านั้น ล็อกเลยช็อตนี้เตรียมมาเยอะช็อตเนี้ย ล็อกเลยมา ลั่นไปเลยช็อตนี้วับมาแล้วขั้นฟ้ามา ลั่นไปเลย อืมจะสลบไหมเวลหกสิบจะสลบไหม จะสลบไหมขออีก ขอเยอะๆ ขอเยอะๆยังไงยังไม่หลับอีก ยัง ยังอีกเออโอ้โห จะพอไหมเนี่ยกระสุน อือ อือเฮ้ยหลับแล้วโอเค โอเคจับเลย ฉันเลือกนายลิซาด้อนเอาเมาส์ลั่นอะไรวะเนี่ยเมาส์เบิ้ล ได้ไหมเนี่ยโอ้ อือ โอ้โหเดี๋ยวเมาส์เบิ้ลอีกแล้ว อุ้ยเปอร์เซ็นต์มันน้อยไปว่ะ ต้องต่อเลือด เออต้องต่อเลือดหน่อยนึง เอาลองอีกที เฮ้ยเมาส์เบิ้ลเล้งหนาววะเนี่ย ปวดหัวแล้ว เฮ้ยมันยากเกินไปว่ะ ใส่ต้องให้อาหารแล้วแหละ ดูทรงแล้วทางเดียว ต่อไปก่อนอือ เอาอีกทีอะ เดี๋ยวทำไม่ได้ต้องให้อาหารแล้วล่ะ น่าจะเป็นทางเดียวละ จับยากจัดเลยว่ะ แม่งเอ้ย โอเคเอาเนื้อดิบมาแล้ว แบบนี้แหละบอกเลยต้องติดแล้ว เดี๋ยวต้องตีให้มันเลือดลดมันจะได้กินเนื้อแล้วเราจะได้จับติด โอเค อย่างนี้ต้องเคี่ยนไปก่อนเคี่ยน ไหนวะเออนี่ต้องคราฟก่อนอากาศหนาวจะตายมันหนาวจัดเลยตรงเนี้ยอะไรวะเนี่ยสภาพอากาศ แย่ชิบเป่งไอ้ด่านนี้เล่นอย่างยาก โอ้ โอเค เดี๋ยวผมคงต้องลองเนี้ย อยากจะต้องตัดแป๊บหนึ่งอะวิธีเล่นก็คือตีให้เลือดมันลดมันจะได้กินเพื่อเพิ่มเลือด เลือดก็ลดอยู่แต่เลือดมันเยอะมากเลย ได้แค่นี้แหละขวานหิน <laughs> แม่งเอ้ย เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมตัดก่อนแล้วกันพอมันกินแล้วเดี๋ยวผมตัดเลยแล้วกัน เอากูตัดทำไมเนี่ยกูตัดยังไม่ถึงนาทีเลยเอาหนังกระติกยิงสี่ลูก ติดเลย <laughs> อะไรวะเนี่ยเอาล่ะครั้งนี้เราก็ได้แล้วเดี๋ยวดู stat หน่อยดิโอ้โหเออมันกินเนื้อไปชิ้นเดียวเนี่ยเราตั้งไว้เออได้ได้เร็วดีไม่เสียเวลา ใครที่รับชมถึงตอนนี้ก็ขอขอบคุณมากครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ส่วน part นี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ